สวัสดีครับ วันนี้มาอาร์ทสตูดิโอก็มาเดินเล่นที่ River City นะครับ วันนี้ผมก็จะมาดูงาน Portrait Prize นะครับ การประกวด Portrait Prize งานนี้ผมก็เคยเข้าร่วมแสดงในครั้งแรก ผมวาดรูปเก่งทัชยะนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าสวยงามแค่ไหน แล้วก็วันนี้ก็จะมาเดินดูงานอื่นๆไปด้วยนะครับ ที่นี่เขาก็มีหลายหลายแกลเลอรี่เลย เดี๋ยวเราไปดู Portrait Prize กันก่อน ไป เพื่อนผมเองเขาก็วาดรูปประกวดด้วย ผมมาดูโดยเฉพาะเลยวันนี้ <laughs> สวยมากสวยทุกรูปเลย อันนี้ก็เป็นรูปของเพื่อนเองนะครับ สวยมากของจริงสวยมาก โอ้โห สีน้ำมัน โอเค รูปนี้สวยมากเลย เนียนมาก เนียนกริบเลย เนียนกริบเลย ก็วันนี้ก็มาดูเทคนิคของแต่ละคนด้วย เราจะได้เอาไปปรับใช้ของเราว่า เราจะวาดเทคนิคยังไงบ้าง จะได้พัฒนาเรามาดูก็เหมือนการพัฒนาไปในตัวเลย ส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำมันนะครับ ที่งาน Portrait Prize เขาก็จะแสดงตั้งแต่วันนี้นะครับ ผมมาวันที่ 27 กันยา เขาก็จะแสดงไปถึงวันที่ 3 พฤศจิกาเลยครับ เดือนหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะมีการตัดสินนะครับ ก็ ตอนนี้ถ้ามาดูก็โหวตกันได้เลย ถ้าชอบภาพไหนก็จะมีรางวัล People Choice สวยๆทั้งนั้นเลย โห นี่เหมือนจริงมาก ส่วนตัวที่ชอบรูปนี้มาก ดูแบบ surreal มากเลย เข้ากับผมมากเลยรูปนี้ <laughs> น่ารักมาก โหชอบรูปนี้มากเลย ลักษณะคล้ายๆกับแนว pop surreal เล็กๆ ดูดิ มีปลาวาฬ <laughs> มีนิโม่ประมาณว่าเด็กน้อยคนนี้จินตนาการถึงนี่มีฉลามด้วย โอ้อันนี้ชอบ ต้องใช้เวลาแบบ ในการแบบวาดแล้วทับหลายๆชั้นให้มันแบบค่อยๆทำเนียนๆ เพราะว่าทุกคนก็ แบบใส่กันเต็มอ่ะ <laughs> งานนี้ทุกคนใส่เต็มเหมือนกัน ดูดิ เขียนในหลายชั้นใช้เวลามาก นี่ แล้วก็เคลือบกันแบบมันเงาแบบหนาๆเลย ดูแบบสวยเลย ปกติผมอยู่บ้านผมพอพ่นเคลือบเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เคลือบเยอะ แต่นี้เขามาแสดงงานก็จัดเต็มเลยนะ ส่วนใหญ่จะเคลือบเงา รู้แต่ว่าที่ว่าเคลือบแบบ มากกับน้อย อันเนี้ยเคลือบไม่เยอะ อันเนี้ยเคลือบเยอะ ก็จะมันๆ ก็จะเงาๆหน่อย อันนี้น่าจะเป็นสีอะคริลิก คล้ายๆรูปแบบอนิเมะนะ ชอบแบบนี้ เหมือนกัน รูปนี้นะ ชอบอยู่รูปนี้ โอ้รูปนี้เป็นไงบ้างนี่มีนูน แบบนูนออกมาเลยนะ แบบ อารมณ์แบบ ภาพนูนต่ำเลย ดู แบบนูนออกมาเลยในจับดินสอมาเขียนได้เลยครับ อ๋อ อันนี้ดูสิโอ้โหเขียนใส่ผ้าขาวม้าเลย ใส่ผ้าขาวม้าเลยเก๋มากอันนี้เก๋มาก แบบ ผ้าขาวม้าแล้วก็เงี้ยแสดงถึงวิถีชีวิตเลยครับสุดยอด ก็วันนี้ผมก็มาอยู่ที่งาน Portrait Prize ครั้งที่ 4 แล้วครับ วันนี้ก็มาที่ River City ก็เขาก็ประกาศผลไปแล้ว เดี๋ยววันที่ 4 เขาจะประกาศผล People Choice อีกทีหนึ่งนะครับนี่ อันนี้ครั้งที่ 4 แล้วนะครับ นี่ก็เป็นรูปที่ชนะไปแล้วนะครับรูปนี้ นี่ก็เป็นที่ทาง People Portrait Prize เขาเลือก นี่ก็เป็น รุ่นเยาวชนนะครับ โอ้นี่เราก็เจอศิลปินเลยนี่เจ้าของผลงานอยู่ตรงนี้แล้วเนียนมาก
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับรูปนี้เป็นเทคนิคสีอะไรครับ
เทคนิคสีน้ำมันบนผ้าใบลินินครับผม
อ๋อสุดยอด
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชยานนท์ครับผม
อ๋อ
ชื่อเล่นชื่อน้องไผ่ครับ คือ การที่ผมได้มาแสดงผลงานในนิทรรศการครั้งนี้เนี่ยนะครับ ผมต้องการที่จะให้คนเขาเห็นว่าเวลาเราทำงานออกมา ความเต็มที่ในแบบที่เราเป็นอ่ะเป็นยังไง ผมต้องการเอางานของตัวเองอ่ะ สู่สาธารณชนเพื่อให้เขารู้ว่า เราเนี่ยคือใคร เป็นใคร
อืม
ทำงานรูปแบบแบบไหน จริงจังกับงานแค่ไหน
อืม
แบบที่เห็นครับผม
ภาพนี้ก็เนียนมากเลยดูดิสีน้ำมันทับหลายชั้นมากเลย ทับไปกี่ชั้นครับรูปนี้
รูปนี้ผมเขียน 50 ชั้นครับ
โอ้โห
ทับไปทับมาจนกว่าแบบจะละเอียด เพราะว่าความยากของรูปนี้ก็คือ การปั้นมวลขึ้นมา
อืม
การใส่รายละเอียดไหนจะปรับความเหมือน ผมไม่ได้บอกว่างานผมดีที่สุดหรือแบบอะไร เพราะว่างานทุกงานผมมองว่ามันไม่มีงานไหน perfect แม้แต่งานตัวผมเอง แต่ผมตั้งเป้าไว้ว่างานวันเนี้ยที่เราทำอ่ะ ต้องดีกว่าเมื่อวาน แล้วก็ขยับขึ้นมาครับผมในแบบที่เป็น
อืม เยี่ยมเลยครับสุดยอด เคลือบด้วยเลยครับน้ำยาเคลือบ
ผมเคลือบด้วยผมเคลือบด้วย retouching ครับ
เป็นวานิช
ไม่ใช่วันนี้นะพี่เป็นน้ำมัน retouching ที่แบบว่าเคลือบแล้วเวลาแห้งสามารถทับต่อได้ไม่ใช่วานิชถาวรครับพี่ผมเอาแปรงทาลงไปเลยครับพี่เทจากขวดใส่แก้วพลาสติกอะพี่ครับ
ทา เออ
แล้วก็เอาพู่กันคน ให้ทั่ว
อ๋อ
แล้วก็ทาเลยครับ
ทาเลยไม่ต้องผสมน้ำด้วย
ไม่ต้องผสมน้ำเปล่าครับ
อ๋อลองเล่าคร่าวๆหน่อยครับ
เรื่องราวของภาพคือวันนั้นน่ะผมเห็นคุณแม่ผมอ่ะเขานั่งดูทีวีเกี่ยวกับสงครามความรุนแรงของต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยเกิดคำถามกับคุณแม่ว่าถ้า คุณแม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆอ่ะคุณแม่อยากจะทำอะไรให้กับพวกเขา คราวนี้คุณแม่ผมเขาก็เลยตอบว่าทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าเหมือนเป็นการให้กำลังใจพวกเขาที่เป็นเหยื่อในสงคราม นะครับ คราวนี้มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจในการที่ทำให้ผมสร้างผลงานจิตรกรรมชิ้นนี้ขึ้นมา โดยการจำลองคุณแม่ผมเหมือนอยู่ในสถานที่เหตุการณ์นั้นจริงๆนะครับให้เขาถือนกกระดาษ เพื่อเหมือนเป็นการที่จะส่งกำลังใจให้กับ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อในสงคราม นั้นๆเพื่อให้เขารู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยในยามที่พวกเขาเนี่ย ทุกข์ที่สุดหรือรู้สึกแย่อะไรเงี้ยครับยังมีผู้หญิง คนหนึ่ง คอยให้กำลังใจเขาเพื่อที่อยากจะให้พวกเขารู้ว่าเขาจะต้องสู้ต่อไป สักวันหนึ่งเขาจะได้รับอิสรภาพด้วยรอยยิ้มอย่างมีความหวังครับ
โอ้สุดยอดเลยครับคอนเซปต์ดีมากเลยมีแอบใส่ดนตรีด้วย
ครับ
แจ๋ว
ครับ
สุดขอบคุณมากเลยครับไงบ้างครับครั้งนี้ครั้งปีที่แล้วเจอกัน
ใช่ครับ
แล้วปีนี้เป็นไงบ้างครับ
ปีนี้ก็ดีเหมือนเดิมได้รับคำชื่นชมจากคนที่มาชมงานค่อนข้างเยอะก็เป็นกำลังใจที่ดีอะครับ
ใช่เพราะว่าเขียนละเอียดมากเลย
ครับ
เขียนใช้เวลากี่วันนะครับวันนี้
อันนี้จะใช้ทั้งหมด3 เดือนนะครับโดยประมาณคือเริ่มงานตั้งแต่ วางแผนงานที่จะทำตั้งแต่มีนาครับแล้วก็ไปวาดที่ทะเลเลยไปกันไปพักผ่อนด้วยไปวาดด้วยไปทำงานกันด้วยอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ทะเลกัน7 วัน แล้วก็กลับมาวาดต่อที่กรุงเทพนะครับประมาณ3 เดือนได้ครับ
ตรงขอบขอบนี้ก็วาดด้วยใช่ไหมครับ
ตรงขอบวาดครับพอดีตรงขอบเนี่ยก็อยากจะทำให้มันมีเหมือนเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของงาน คือเราไปทะเลเราไปเจอเราไปเล่นพวกลิงเล่นพวกนกพวกหอยอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เลยเอามาผมอยากเซอร์ไพรส์กับเพื่อนผมที่เป็นแบบนะครับอยากให้เขามาเห็นว่าผมวาดสัตว์พวกนี้ที่เราได้มีกิจกรรมร่วมกันนะให้เขาได้เห็นด้วยครับ อยากให้มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับ
ปีนี้ก็รูปใหญ่กว่าปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับปีนี้ใหญ่กว่าเมื่อปีที่แล้วประมาณเมตรคูณ50 เซนแต่ปีนี้คือ120คูณ80ครับ กรอบก็ยังทำเองเหมือนเดิม ออกแบบเองเหมือนเดิมเพิ่มเติมทุกอย่างให้องค์ประกอบมันช่วยให้งานสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ
ชอบมากเลยชอบตั้งแต่ปีที่แล้วเราเห็นโอ้โหสีไม้เขียนแบบ ต้องเราดินสอเยอะมาก
เราเยอะมากเลยเพราะว่า <laughs> เทคนิคของผมแบบถ้าอยากได้ภาพเนียนก็ต้องแบบให้ดินสอแหลมอยู่ตลอดเวลา
ไม่ครับ
ปีหน้าผมจะมีนิทรรศการของตัวเองจะไม่มีเวลาที่จะวาดรูปแล้ว
เป็นสีไม้เหมือนกันใช่ไหม
เป็นสีไม้ทั้งหมดเลยทั้งงานเลย ที่นี่แหละครับที่ริเวอร์เนี่ยครับ
เป็นของตัวเองเลยใช่ไหมครับ
เป็นของตัวเองโซโล่ใช่
เดี๋ยวผมมาดูอีก
ได้ครับเดี๋ยวจะ เรียน
แจ้งข่าวเลยใน Instagram
ได้ครับ
แล้วเรามีเคลือบไหมครับหลังจากเสร็จแล้ว
ผมไม่ได้เคลือบเพราะว่า
ไม่มีเคลือบใช่ไหมครับ
ถ้าเคลือบเนี่ยอนาคตมันจะมีปัญหา งานมันเป็นงานกระดาษถ้าเคลือบสารเคมีมันอาจจะทำให้เกิดสนิมก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วอยากถามว่าใช้สีไม้ยี่ห้ออะไรครับ
ผมใช้ทั่วไปเลยจริงๆคือใครที่ให้สปอนเซอร์ผมก็ใช้
อ๋อ
ปกติ
โอเค
สมมุติว่าอย่างคอลีนให้อย่างอัลเตอร์อาร์ตให้เดอะเวนให้
อ๋อใช้ได้หมดเลย
ใช้ได้หมดเลยคือจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าสีมีอุปสรรคอะไรเท่าไหร่
อ๋อ
ภาพนี้ก็ผสมปนเปเพราะว่าแต่ละแบรนด์เขาก็แบบ มีสีที่แตกต่างกันใช่ใช่
ผมเห็นขอบนี้ผมก็เหนื่อยแล้ว <laughs> มันนี่ เห็นแค่ขอบนี้โอ้แล้วมาตรงนี้อีก
แค่ขอบนี้ก็ใช้เวลา
<laughs>
เฉพาะตัวงานนี่ก็แบบเกือบ3 เดือนเต็มๆแล้วขอบนี่ก็ หลังจากที่ส่งมาแล้วก็มาทำเพิ่มอีกประมาณเดือนกว่า
ขอบเป็นเดือน ขอบเป็นเดือนเลย
ในแต่ละจุดนี่คือผ่านการใช้สีแบบ อย่างเฉพาะแค่ส่วนผิวหน้า ก็น่าจะเกือบเหยียบ30 สี30 สีได้
โอ้
ใช่เพราะสังเกตว่า มันไม่ใช่แค่สีเนื้ออย่างเดียว มองดีๆมันจะมีสีส้มสีชมพูสีม่วงสีเขียวสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือมัน
ก็ค่อยๆไป
สองใช่คืออยากให้
ต้องใจเย็นมาก
พิจารณาตรงนั้น
ต้องใจเย็นมากเลย
ทุกส่วนนี่ไม่มีสีที่ใช้น้อยกว่า10 สีเลยอ่ะ20 สีขึ้นไป มาก เลยอ่ะตอนแรกวาดหน้าก็คิดว่ายากแล้วนะครับ รู้สึกว่ายากแล้วเพราะว่ามันเป็น หน้าที่แบบใหญ่ที่สุดอะที่ผมเคยวาดมา พอหน้าใหญ่แล้วรู้สึกว่าเหมือนเราต้อง มันต้องเก็บทั้งความรู้สึกของแบบใช่ไหม แล้วก็ต้อง ให้ได้เหมือนเขาด้วยอย่างเงี้ย ความเหมือนความรู้สึกของแบบที่ออกมาเขายิ้มทำยังไงให้ดูยิ้มจริงๆอย่างเงี้ย ก็ยากไปแล้ว พอมาเจอผิวที่ช่วงไหล่หน้าอกยากอีกคิดว่าผ้าจะเบา ยากผ้าก็ยาก
นี่ไง
พอเจอน้ำคือ
นี่อีก นี่อีกน้ำอีก
ใช่พอเจอน้ำคือหัวระเบิดไปเลยครับ
ขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวเจอกันอีก โอ้สุดยอดเลยรูปนี้เป็นสีไม้ครับดูสิ เนียนมาก เหมือนรูปถ่ายเลย โอ้สุดยอดเลย ปีที่แล้วผมก็มาเจอศิลปินท่านนี้นะครับปีนี้ก็มาดูอีก จะหมดแล้วนะครับจะหมดแล้ว เนี่ยโหวตเราก็ต้องมาเช็ครูปตรงนี้ด้วย ว่าถูกต้องหรือเปล่า นี่ ค่ะ โหวตได้ถึงวันที่ 3 นะครับ เพราะว่าประกาศผลวันที่ 4 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 วันนี้วันที่ 27โหวตได้ถึงวันที่ 3 พฤศจิกา วันที่ 4 จะประกาศผลนะครับ พอเข้าไปดูชอบรูปไหนจำเบอร์ไว้แล้วก็มาเช็คดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นนิทรรศการที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ศิลปินชื่อโกวิทนะครับเขาก็จะเนี่ยเขาขายหมดแล้วข้างใน แต่ว่าถ้าเกิด เราอยากคอมมิชชั่นก็ได้นะ ก็คือแบบให้เปลี่ยนสีเสื้อเปลี่ยนสีอะไรอย่างนี้ราคาก็ประมาณนี้นะครับ ก็ แล้วแต่เราจะคอมมิชชั่นเข้าไปแต่รูปก็จะประมาณนี้แต่อาจจะไม่เหมือนเดิม 100% แต่ว่าก็จะคอนเซปต์แบบนี้เลยครับ เวลาเรามาที่ River City นี้ก็จะมีแกลเลอรี่เยอะทำให้เราได้เดินชมเยอะเลย ชอบมากเลยรูปแบบนี้ เอามีความเป็น surrealist แล้วลงสีสดๆมาพี่ก็ชอบลงสีสดๆนะ นี่ดูดิ เที่ยวด้วยว่าด้วยสีสดแบบนี้ไปเลยไหม เอาสดๆเลยไหม ก็เราเดินขึ้นมาชั้นบนมันก็จะมีแกลเลอรี่เยอะ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาดู รูป ที่แกลเลอรี่นี้นะครับ สีสดๆ มันเตะตาดีก็เลยเดินเข้ามาดู ชอบมากเลย ถ้าเราแบบว่าเราอยากสนับสนุนเราชอบรูปเราก็ซื้อได้นะครับ เป็นรูปโปสการ์ดนี่สแกนตรงนี้เลย มีหลายรูปมาก เป็นโปสการ์ดแล้วก็เป็นแบบปริ้นลงกระดาษคุณภาพดีด้วยครับ ก็วันนี้ก็มาเดินเล่นที่ River City นะครับ วันนี้ก็มาดูงาน Portrait Prize แล้วก็ได้เจอศิลปินเลย ได้คุยกับศิลปินว่าเขามีเทคนิคยังไง แล้วก็มีแรงบันดาลใจแบบไหน คอนเซ็ปต์เป็นยังไงด้วยนะครับ เขาใช้เวลากี่วัน ความพยายามเป็นยังไงก็ สนุกมากเลย แล้วก็ได้ดูเทคนิคต่างๆของแต่ละศิลปินด้วย เป็นแรงบันดาลใจเต็มที่เลย ถ้าเดินมาใกล้ๆก็จะมีหลายแกลเลอรี่เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้สนุกยังไงก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องมาอาร์ตด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ